สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมมานอนเฝ้า ปลาในสระครับ เพราะว่า ช่วงนี้นี่มีขโมย มาขโมยหว่านแหอยู่ในสระครับ ตอนนั้นนี่ตอนที่ผมมานอนกับรจนาครับ ช่วงประมาณตีสี่ครับ มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงทางเข้า มากระท่อมปลายนานี่แหละครับจอดฝั่งทางนู้นแหละ ผมก็นอนอยู่ตรงนี้เนาะยังไม่ลุกขึ้นดู คิดว่าเขาจะเดินไปดูเบ็ดดูอะไรเขาฝั่งนู้นเนาะไม่คิดว่าเขาจะเดินเข้ามา พอแต่ครู่หนึ่ง เห็นแต่เปิดไฟเดินมาเลยครับเดินมาถึงเกือบถึงกระท่อมนี่แหละแล้วก็ส่องไฟเข้ามาเห็น ผมนอนอยู่กับรจนาเนาะเห็นมุ้งเห็นอะไรได้ยินแต่เสียงอุทานว่าอู้ แล้วก็เดินอ้อมไปฝั่งนู้นครับไปทางนู้นคืน พอ ช่วงประมาณตีสามตีสามเกือบจะตีสี่นี่แหละ ตอนเช้าผมเดินไปดูรอยเท้า เป็นรอยคนถอดรองเท้าครับรอยเท้าใหญ่ๆก็น่าจะพอรู้ตัวอยู่ครับ เนาะพอรู้ตัวคร่าวๆอยู่แต่เราไปปรักปรำเขาไม่ได้ หมู่บ้านผมเนี่ยจะมีคนจำพวกนี้อยู่ ประมาณไม่กี่คนครับ ที่ว่าชอบ ลักขโมย ปลาในสระชาวบ้านบ้าง หรือว่าปลาที่เขาดักมอง เดินดูเบ็ดเขามั่งประมาณนี้ครับแล้วก็ดักไซไว้ประมาณนี้เลยไปขโมยดู แถวบ้านใครมีคนจำพวกแบบนี้บ้างเนาะบ้านผมนี่ ทำยังไงจะ ทำให้เขารู้จักเข็ดหลาบบ้าง วันนี้ผมก็เลยมานอนเฝ้าดูครับ เมื่อหลายวันก่อนก็ นานาถัดกันไปฝั่งทางนู้นครับโดนขโมย ปลาเขาเรียกว่าโต่งเนาะไปดัก ไปดักปลาไว้ตามน้ำไหลเนาะโต่ง ไปขโมยเอาปลาเขาจนหมดเลยครับ ปลาโต่งมีแต่ปลาตัวใหญ่เลย เมื่อตอนเย็นเขา เขาเห็นปลาลงลงโต่งแล้วทีนี้เขายังไม่เอากลับบ้านเนาะมันยังไม่กี่ตัว ก็ปลาช่อนมีแตรุ่นนี้นี้แหละครับ ขโมยของเขา ขโมยเอาไปขายมากกว่า คนประเภทนี้ ดีไม่ดีมาขายให้เราเองนี่แหละ ซึ่งวันนี้นี่ผมมาค่ำเลยครับ มาประมาณทุ่มหนึ่งเผื่อเขาจะ เปลี่ยนเวลามาแต่มาก็ยังไม่เห็นมีอะไรครับ ก็มีแต่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมาไปทุ่งนาเขา ซึ่งคอยดูคืนนี้ ประมาณ ตีสามตีสี่นี่ผมจะรอดูเลยครับ พอดี เมื่อวานนี่ผมมาทำกระชังปลาไว้ครับอันหนึ่งผมก็เลยต้องมานอนเฝ้าคืนนี้ กลัวเขามาขโมย ผมเอาปลาไหลมาปล่อยครับเป็นกระชังปลาไหล ก็ไม่ถือว่าเยอะหรอกแต่ผมจะเอามาเลี้ยงเป็นพัน เพราะว่าอยากเลี้ยงปลาไหล เอาไว้เยอะๆแพร่พันธุ์ ทุกวันนี้ปลาไหลราคาดีมากเลยครับผมก็เลยอยากเลี้ยงแพร่พันธุ์ปลาไหลไว้ ก็เลยต้องมานอนเฝ้า แล้วก็ปลาสระผมก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าช่วงใกล้จะเกี่ยวข้าวนี่ น้ำมันลด น้ำตามทุ่งนามันลด ทีนี้ปลาตามทุ่งนามันก็ต้องมาลงสระ ซึ่งเมื่อวานนี่ตอนผมมาทำมาทำกระชังปลาไหลนี่ ก็เห็นปลามันผุดเยอะเหมือนกันครับ ปลามันขึ้นเยอะเหมือนกัน ปลาก็น่าจะมีตัวใหญ่ๆรุ่นนี้ เยอะพอสมควร ผมก็เสียดายปลาเนาะ เราก็มีสระของเราแล้ว ปลาก็อยู่ในสระเราแล้ว ก็ยังมีคนมาขโมยอีก มาใส่เบ็ดผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าช่วงหน้าน้ำหลาก ผมไม่ได้เอาอะไรมาขังไว้กับสระเนาะ มันก็ออกไปทั่วเลย แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วสระผมมันไม่มีทางน้ำออกแล้วตอนนี้ ก็คือว่าปลามันมารวมอยู่กับสระผมแล้วตอนนี้ เพราะว่าบริเวณแถวนี้นี่มีสระแค่ไม่กี่ ไม่กี่ลูกเอง ก็สระผมตรงนี้แหละเป็นจุดศูนย์กลางที่ปลาจะมา อีกอย่างปีที่แล้วนี่ ผมก็ยังไม่ได้สูบน้ำเลย ปลาตั้งแต่ปีที่แล้วก็เหลืออยู่ในสระผม ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วครับ ที่ผมไม่ได้ไปทำอะไรสระเลย คือปล่อยเป็นธรรมชาติเลย แต่พรุ่งนี้นี่ ผมจะมาขุดหลุมฝังท่อทำห้องน้ำครับ ผมก็เลยเตรียมนี่ครับ เตรียมของเตรียมเสบียงมาเต็มกับคุเลย เตรียมเอาไว้ทำกับข้าวกินพรุ่งนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาม่าง่ายๆเนาะ แล้วก็บะหมี่เขาเรียกว่าอะไรนะ หมี่โคราชครับหมี่โคราชซึ่งรจนาซื้อมาฝากครับหมี่โคราชทำกินง่ายครับหมี่โคราชนี่ อิ่มเลยซองหนึ่งคนเดียว แต่ผมจะเอามากินเป็นกับข้าวครับ ก็ง่ายๆครับ แล้วก็ไม่ต้องก่อไฟให้ยาก เพราะว่ารจนาเขาซื้อเตาแก๊สขนาดนี้มาให้เนาะ ซึ่งพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเตาแก๊สที่ผมใช้ มันสามารถเปิดหุงข้าวได้ แล้วก็ใช้ได้นานพอสมควร ก็ขอขอบคุณมากครับที่แนะนำ ก็อย่าแปลกใจครับ ผมใส่ชุดแดงมานี่ ผมไม่ได้เข้าป่าครับ เพราะว่าเสื้อนี่เสื้อเขาให้มาแถมมากับปุ๋ย ผมก็ชอบใส่ชุดที่เขาแจกมากับปุ๋ยบ้าง กับวัสดุก่อสร้างบ้าง ประมาณนี้แหละ ผมเป็นชุดทำงานครับ พอดีพูดถึงเรื่องขโมยเนาะ พูดถึงเรื่องโจรเรื่องขโมยนี่แหละ ผมก็นึกขึ้นได้ มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับ มีป้าคนหนึ่ง แกชอบขโมยของชาวบ้าน แล้วก็ขโมยของวัด พวกของกินนี่แหละครับ ไม่ใช่อะไร ส่วนมากแกจะขโมยของกิน พูดถึงขโมยของวัดเลยแล้วกันเนาะ แกบางทีแกจะไปขโมยมะม่วงวัด โดยที่ไม่ขออนุญาตพระ ไปขโมยมะม่วง ไปขโมยไก่วัดบ้าง แม้กระทั่งข้าวสาร ข้าวสารที่ชาวบ้านบริจาคบุญผะเหวดอะไรก็ช่าง แกจะชอบไปขโมยเอาช่วงพระไม่อยู่ครับ ช่วงพระมาเดินบิณฑบาตตอนเช้าบ้าง เพราะว่ามันมีคนไปเห็นบ่อยแล้ว ก็ไปขโมยเอาทีละถุงหิ้วเนาะถุงหิ้ว ประมาณสองกิโลสามกิโลประมาณนี้แหละขโมย เห็นอะไรขโมยทุกอย่างครับยายคนนี้ ขโมยของชาวบ้านก็ขโมย พอทีนี้แก ตายครับ แกเสียชีวิตเนาะ มีคนเห็น แกเป็นเปรตครับ ตัวสูงใหญ่เลย ตอนนั้นโอ้พูดแล้วขนลุกเลยทีนี้ ตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อเขาหรอกตอนแกตายใหม่ๆเนาะกลางคืนมีคนเห็นแกมา แกมาบ้านครับ ก็คนแถวแถวบ้านแกนั่นแหละที่เห็นมาหาลูกหลานเนาะ ซึ่งมาส่องดูตัวสูงใหญ่เลยมาส่องดูบ้าน ทีนี้ก็มาเขาเอามามองเห็นก็รู้เลยว่าเป็นใครครับ ก็เป็นยายนี่เองที่ชอบขโมยของชาวบ้านแล้วขโมยของวัดก็ตั้งแต่สมัยน้องอังเปายังเล็กๆตัวแดงๆอยู่ครับรจนาก็อยู่ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อผมแม่ผม แล้วก็แม่ยายพ่อตา มาเรียนกับหลานมาหาหลาน อยู่คุยกันประมาณ สองทุ่มกว่าๆนี่แหละ ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินครับเดินอยู่หลังบ้านฮึบฮึบแล้วก็มาหยุดอยู่แล้วก็ทำเสียงวีดวีด โหยหวน แม่ยายผมเนี่ยลุกขึ้นนั่งอย่างนี้เลยแล้วก็หันมาถาม มันเสียงอะไรล่ะลูกผมเลยกระซิบบอกแม่ยายว่าเสียงเปรตครับแม่ยายผมทำตาโตเลยครับกลัว ก็ พัก หนึ่ง ก็หายไปครับเสียงหายไปเลยซึ่งตอนนั้นนี่ผมก็เลย เชื่อเลยครับว่าที่เขาเล่า กันมานี่ว่ามีเปรตทุกวันนี้ รู้สึกว่าจะ ไม่มีแล้วครับหายไปแล้วครับ น่าจะลูกหลานทำบุญไปให้ก็เริ่มได้บุญได้กุศลแล้วก็เริ่มจางหายไป เอ้าคืนนี้ ผมก็ตั้งใจจะมาจับขโมยจับโจรครับนี่ <laughs> ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า เสียงหมาเห่า อยู่ที่วัด เอาโอเคครับเดี๋ยวผมจะผูกเปลนอนก่อนครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ ฝั่งทางนู้นแหละครับที่ผมทำกระชังปลาไหลเอาไว้ แต่ข้างหลังผมตรงนี้นี่ พ่อตาแกมาทำเอาไว้เนาะเอากบที่เลี้ยงอยู่บ้าน ที่ตัวไหน มันบาดเจ็บที่กัดกันเอามาปล่อยไว้ แต่หลุดหมดแล้วครับกบก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่กระชังปลาไหลนั่น เลี้ยงปลาไหลเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เมื่อคืนนี่รอดู ประมาณเที่ยงคืนครับเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนี่แหละมีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ ฝั่งข้างหน้า ทางถนนนู่นแหละครับ แล้วก็นานพอสมควร แล้วก็เดินมาอีก อีกเจ้าหนึ่งครับเจ้าฝั่งทางโน้นเนาะแต่ไม่ได้เดินเข้ามาฝั่งทาง นาผม เดินไปฝั่งทางโน้นแล้วครับเดินส่องดู เหมือนจะส่องปลาครับ ส่องปลาตามทุ่งนาดู ผมก็ ไม่เปิดไฟครับนั่งรอดูว่าเขาจะข้ามมาหาสระผมหรือเปล่าแต่ก็ไม่ข้ามมาครับไม่น่าจะใช่ หรือว่าใช่แต่เขารู้ตัวหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อคืนนี้เพราะว่าเปลี่ยนเวลามาเที่ยงคืน จน ประมาณ สามสิบนาทีเราก็เดินกลับคืน ไปหารถมอเตอร์ไซค์ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ขี่ออกไป จนเช้าก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องไปดู กระชังปลาครับ กระชังปลาไหล ก็สระผมก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ ก็แค่ครึ่งงานครับแต่น้ำฝั่งทางซ้ายนี่จะลึกพอสมควรครับท่วมหัวเลยแต่อีกครึ่งหนึ่งฝั่งทางขวาฝั่งนู้นฝั่งกระชังปลานี่ประมาณ ตอนผมลงไปทำกระชังปลาก็ประมาณเคียงคอผมครับ ก็จะประมาณ เมตร ห้าสิบประมาณนี้แหละครับ ความลึกแต่ฝั่งทางนี้นี่ประมาณสองเมตรครับ ความลึกของ สระน้ำ กระชังปลาก็จะเมตรห้าสิบคูณ สองเมตร ก็ซื้อมา สามร้อยบาท จะเลี้ยงปลาไหลก่อนครับเพราะว่าปลาไหล ทุกวันนี้หายากมากเลย ก็จะเอา กระเบื้องเก่าครับมาทำให้มัน หลบ สองแผ่น ช่วงกลางคืนนี่จะขึ้นเสียงดังมากเลยปลา ปลาตัวใหญ่ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เพราะว่าน้ำ ตามทุ่งนานี่ เริ่มแห้งแล้วครับมันก็จะไหลลงมาช่วงตรงนั้นครับไหลลงมาหาสระผมช่วงตรงมุมสระ ผมจะเปิดทางน้ำให้ไหลลงมาครับแต่ตอนนี้น้ำก็เริ่มหมดแล้วครับตามทุ่งนาปลาก็เลยมารวมอยู่ที่สระผมตรงนี้แหละ ใครขุดสระก็ได้เปรียบครับอย่างนี้แหละช่วง จะเกี่ยวข้าวปลาก็มารวมอยู่ในสระเป็นปลาธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องปล่อยเลยครับ มาทำห้องน้ำต่อเลย เอาเดี๋ยวพาไปดู ผมก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่อวางเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ถมดิน ก็จะใส่ท่อได้ แค่สองสองท่อนครับ เขาเรียกท่อนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นี่ครับผมก็เอา หินคลุก เอาหินสามสี่ใส่รองพื้นครับเพราะว่าดินข้างล่าง มันเป็นดินขี้เลนเลย ก็เลยฝังได้แค่สองท่อครับ ผมปลูก ต้นไม้ไว้แล้วครับนี่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม ฝั่งทางหลังติดสระนี่ก็ สองต้นครับมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ฝั่งทางหน้าอีกครับนี่ฝั่งทางหน้าตรงนี้ตรง ธงสีแดงๆตรงนั้นอีกสามต้นแล้วก็คันนาฝั่งทางนู้นคันนากั้นบิ่งนาสองบิ่งฝั่งทางนู้น ก็ปลูกอีกห้าต้น ก็รวมกันไปแล้วสิบต้นครับมะพร้าวน้ำหอม แต่ตอนนั้นผมมาปลูกมะม่วงไว้ตรงนั้นสามต้น พอดีปีที่แล้วเจอแล้ง มะม่วงไม่มีใครมารดน้ำให้ตายเลยครับ ฝั่งทางนี้ก็ปลูก มะกรูด แล้วก็ตะไคร้ก็ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วครับตะไคร้ข่า ก็ยังพอได้ใช้อยู่ แล้วอันนี้ผมก็ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ดอกแค แต่ต้นมันสูงผมก็เลยตัด ตัดออกให้มันต่ำ เวลาเก็บจะได้ง่ายๆ ตะวันขึ้นสูงขนาดนี้แล้วแหละแต่มันยังไม่มีแดด ยังไม่ร้อนผมก็เลยเอาช่วงเวลานี้แหละมาขุดฝังท่อก่อน เมนูเช้านี้ก็ง่ายๆครับ กิน ผัดหมี่โคราชเช้านี้ เหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวพักไว้ก่อน งานทำห้องน้ำเดี๋ยวมาทำผัดหมี่โคราชกินกันก่อน โอ้ ตกใจหมดเลย มันจะมีลมเป่า แต่ก็ดีครับอันนี้จะกั้นลมได้ด้วย เขาออกแบบมาดีมากเลยเตาแก๊สแบบนี้ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเปิดใช้ได้นานเลยครับ ไม่มีปัญหา หุงข้าวทำกับข้าวได้สบายเลยถ้าว่าขึ้นไปทำบนห้างนี่สบายเลยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปทำอยู่บนห้างทำกับข้าวหุงข้าวดู จะสะดวกจะสบายดีครับไว้สำหรับฉุกเฉินเวลาฝนตก <laughs> ก็ยังมีลมเข้าได้อยู่ เดี๋ยวเอาเข้าอีก เออ ได้เลยกันลมได้ดีมากเลยครับ เดือดแล้ว ใส่น้ำอันนี้มันก่อน ใส่น้ำปรุงรส มีวิธีบอกอยู่ครับ แต่ถ้าใส่เยอะนี่เลี่ยนแน่นอนครับนี่ ใส่พอประมาณ ผมเคยกินใส่เยอะมันเลี่ยนครับมัน มันรสชาติมันจัดเกินไป ใส่แค่นี่แหละเหลือแค่นี้แหละ เผื่อเอาไว้ ใส่มาม่าได้อีกครับ แล้วก็คน ผมเอาผักบุ้งมาใส่ด้วยไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าครับนี่ เก็บผักบุ้งอยู่ตามท้องนา ก็ประมาณยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ ผมใส่น้ำเยอะไปผมก็เลยเอามาม่าใส่อีกครับ ตอนนี้ก็พอดีแล้วคลุกคลิกเลย ผักบุ้งก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ ไปมาก็เลยได้ใส่น้ำปรุงรสหมดเลย เพราะว่าเอามาม่าเพิ่มไป พอดีแล้วครับ เช้านี้ก็ได้เมนู อันนี้โอ้เกือบคว่ำ ไม่มีมือจับ เอาเช้านี้ก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ หน้าตาก็แบบนี้แหละครับเริ่มอืดแล้วครับ ทีแรกคิดว่าแต่น้ำมันจะเยอะ ไปมาเริ่มอืดแล้ว รวมมาม่าด้วย อันนี้ก็ มะเขือพวง กินแก้เลี่ยนครับ เพราะว่า ผัดหมี่โคราชนี่จะเลี่ยนมากเลยเราก็ต้องมีกินแก้เลี่ยนด้วยครับ เอาเดี๋ยวผมจะ แบ่งถวายเจ้าที่เจ้าทาง ด้วยครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา เอามาเด้อครับพี่น้อง กินผัดหมี่ด้วยกัน ก็จะใส่อย่างนี้เลยครับ พอใกล้จะอิ่มมันจะเลี่ยนครับ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ ตอนเที่ยงก็จะหุงข้าวกินเอาครับ ก็ กินมีอิ่มแล้วครับ เกือบกินไม่หมดครับ อีกอย่างมันเลี่ยนด้วยครับ <laughs> เห็นว่าน้อยๆกินแทบจะไม่หมดเลย ต่อไปผมก็ จะขุดดิน สองกองใหญ่ตรงนั้นแหละครับเอามา ใส่บริเวณแถวนี้ครับ จะพูนดินให้มันสูงๆขึ้นอีกประมาณห้าสิบเซน แล้วก็จะขุดดิน ใส่ท่อ ข้างๆให้มันเต็มด้วยครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้เนาะ ว่าน้ำจะขึ้นมาสูงแค่ไหนเราก็ต้องยกระดับไว้ก่อนเลย ก็น่าจะใช้เวลา เกือบทั้งวัน ดินสองกองนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมด้วยดีเสมอมาครับ ท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ